แปด ปีที่ต้องชดใช้ เจ้าสัวประชัยคดีดินป่า คดีสะเทือนวงการธุรกิจไทยที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในตอนนี้ คงหนีไม่พ้นคำพิพากษาศาลที่มีต่อนายประชัย เลี่ยวไพรัตน์ อดีตเจ้าสัวชื่อดังแห่งบริษัท ทีพีไอ โพลีน ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง มีคำสั่งให้จำคุก แปด ปีเต็ม โดยไม่รอลงอาญา ในคดีออกโฉนดที่ดินปลอม และบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเพื่อทำเหมืองปูน คดีนี้มีจุดเริ่มจากการตรวจพบเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินจำนวน สิบเอ็ด ฉบับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เอกสารเหล่านี้ถูกนำไปใช้เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อกิจการเหมืองปูนของบริษัทในพื้นที่จังหวัดสระบุรี การกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดกฎหมายและทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างรุนแรง เมื่อพยานหลักฐานชัดเจน ศาลจึงตัดสินลงโทษ ทั้งบุคคลและนิติบุคคล โดยนอกจากนายประชัยจะถูกจำคุกแล้ว บริษัทยังถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทด้วยค่ะ ทันทีที่ศาลอ่านคำพิพากษา เสียงฮือฮาก็ดังกระหึ่มไปทั่วสังคม เพราะนี่คือคดีที่เกี่ยวพันกับนักธุรกิจระดับประเทศ ภาพเจ้าสัวผู้เคยทรงอิทธิพล ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวไปยังเรือนจำจังหวัดสระบุรี กลายเป็นสัญลักษณ์สะท้อนความจริงว่าไม่มีใครสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้ แม้ภายหลังศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งจะมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวในวงเงิน สี่แสน บาท ระหว่างรอการพิจารณาในชั้นอุทธรณ์ แต่คำพิพากษาศาลชั้นต้นก็ยังคงเป็นที่พูดถึง เพราะมันไม่เพียงแต่เป็นโทษจำคุกธรรมดา หากแต่ยังเป็นการตัดคะแนนทางสังคมที่อาจส่งผลยาวนานต่อภาพลักษณ์ของเจ้าสัวรายนี้ และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เสียงสะท้อนจากสังคมค่อนข้างชัดค่ะ หลายคนรู้สึกว่านี่คือก้าวสำคัญของกระบวนการยุติธรรม ที่สามารถเอาผิดผู้มีอิทธิพลได้จริง เพราะที่ผ่านมา คนไทยมักตั้งคำถามว่า คนรวย คนใหญ่โต มักจะรอดพ้นจากคดีความอยู่เสมอ การที่ครั้งนี้ศาลลงโทษหนัก จึงทำให้สาธารณชนรู้สึกว่าความยุติธรรมยังมีอยู่ ขณะเดียวกัน นักกฎหมายและนักสิ่งแวดล้อมก็ออกมาให้ความเห็นว่า คดีนี้ไม่ใช่เรื่องของบุคคล แต่ยังเกี่ยวพันกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของชาติ หากผู้มีอิทธิพลสามารถใช้ช่องทางทุจริตเพื่อครอบครองที่ดินป่าไม้ ผลที่ตามมาคือความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนในระยะยาว ดังนั้นการที่ศาลลงโทษจึงถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยไม่อาจปล่อยปละละเลยปัญหานี้อีกต่อไป ในโลกออนไลน์กระแสถกเถียงก็ร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะ หลายฝ่ายชื่นชมศาลที่ตัดสินอย่างเด็ดขาด ขณะที่อีกฝ่ายยังคงตั้งคำถามว่า โทษจำคุก แปด ปีจะถูกยืนตามทุกชั้นศาลหรือไม่ และการประกันตัวด้วยเงินไม่กี่แสนบาท เพียงพอที่จะสร้างความมั่นใจต่อสังคมหรือเปล่า ในเชิงธุรกิจ คำพิพากษาครั้งนี้ส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน และคู่ค้าของบริษัท ทีพีไอ โพลีน หลายฝ่ายกังวลว่า คดีนี้จะกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กร และอาจทำให้การดำเนินธุรกิจต้องเผชิญแรงเสียดทานมากขึ้น เพราะในโลกธุรกิจยุคใหม่ ความน่าเชื่อถือ และความรับผิดชอบต่อสังคม คือสิ่งที่ลูกค้าและนักลงทุนให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่าผลกำไร ท้ายที่สุด แปด ปีที่ต้องชดใช้จึงไม่ใช่เพียงคำพิพากษาของศาล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการคืนความยุติธรรมให้กับสังคมไทย คดีนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกภาคส่วนเห็นว่า การละเมิดกฎหมายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน แม้จะเคยยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปค่ะ